สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ชั่วโมงการเรียนวิชาภาษาไทย วันนี้เรามาพบกันเช่นเคยนะคะกับคุณครูจุฬารัตน์ศรีสงคราม และวันนี้เราจะไปเรียนเรื่องของคำราชาศัพท์ จะเป็นยังไงนั้น ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคำราชาศัพท์นะคะ เช่นเคยค่ะ คุณครูมีแบบทดสอบก่อนเรียนมาให้เด็กๆได้ฝึกทำ นักเรียนดูสิคะ หน้าจอของนักเรียนคุ้นๆไหมคะเรื่องนี้ ใช่แล้วล่ะค่ะ เรื่องเดิม เหมือนกับที่เราทำในสัปดาห์ที่แล้วก็คือเรื่องเสือกับแม่โคนั่นเอง ต่อไปเราจะเข้าสู่คำถามที่สามนะคะ เขาถามว่าจากถ้อยความข้างต้นข้อความใดต่อไปนี้เป็นความจริงหรือไม่เป็นความจริงนะคะ ถ้าข้อความเป็นจริงให้เขียนเครื่องหมายกากบาทในช่องที่บอกว่าใช่ และข้อความใดที่ไม่เป็นความจริงก็ให้เขียนเครื่องหมายกากบาทในช่องที่บอกว่าไม่ใช่นะคะ ตัวนี้เด็กๆสามารถหยุดหน้าจอนะคะ แล้วก็ทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ คุณครูไม่ให้เด็กๆเขียนโจทย์นะคะ ไม่ต้องเขียนโจทย์ เด็กๆเขียนวันที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเขียนว่าแบบทดสอบก่อนเรียน แล้วเขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบ แล้วให้เด็กๆเขียนว่าสมมุติข้อหนึ่งเด็กๆว่าใช่ เด็กๆก็เขียนว่าใช่ ข้อสอง เด็กๆว่าไม่ใช่ เด็กๆก็เขียนว่าไม่ใช่นะคะ อย่างนี้ไปจนถึงข้อสิบ ย้ำไม่ต้องเขียนโจทย์ ไม่ต้องทำตามตาราง เพียงแต่เริ่มจากเขียนวันที่ เขียนคำว่าแบบทดสอบก่อนเรียน เขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบ แล้วเพียงตอบเพียงว่าใช่หรือไม่ใช่ เท่านั้นนะคะ ไม่ยากนะคะ ลองฝึกทักษะการอ่านของเราดู คุณครูจะมีเฉลยให้ท้ายคลิปนะคะ ไว้ติดตามกันด้วยนะ เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหาเรื่องของคำราชาศัพท์กันค่ะ แต่ก่อนอื่นคุณครูมีคำมาให้เด็กๆอยู่สี่คำ แล้วให้เด็กๆลองบอกสิว่าคำนั้นหมายถึงอะไรหรือมีความหมายว่าอย่างไร อ่า มาแล้วค่ะ คำแรกคำว่าพระพักตร์ มีใครรู้บ้างเอ่ย พระพักตร์หมายถึงอะไร พระพักตร์หมายถึง หน้า พระหัตถ์ล่ะคะ พระหัตถ์หมายถึง มือ พระภูษาล่ะคะ พระภูษา พระภูษาหมายถึงผ้านุ่ง แล้วก็เสวยง่ายที่สุดเลยหมายถึง กินนั่นเองค่ะ คำราชาศัพท์คืออะไร คำราชาศัพท์นะคะ เป็นวัฒนธรรมทางภาษาที่ใช้ถ้อยคำตามฐานะของบุคคลในสังคม มีทั้งหมด ห้า ระดับนะคะ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ สอง พระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูง สาม พระภิกษุสงฆ์ สี่ ข้าราชการชั้นสูง และก็ ห้า สุภาพชนทั่วไป คำราชาศัพท์จะแบ่งเป็น สาม หมวดใหญ่ๆนะคะ ได้แก่ คำนามราชาศัพท์ คำสรรพนามราชาศัพท์ และก็คำกริยาราชาศัพท์ค่ะ คำราชาศัพท์ที่เป็นคำนามนะคะ จะแบ่งเป็นหมวดต่างๆ หมวดแรกก็คือ หมวดของร่างกายค่ะ อย่างเช่น พระเศียรหมายถึงศีรษะ พระศอหมายถึงคอ พระเนตรหมายถึงตา พระขนงหมายถึงคิ้ว พระหัตถ์หมายถึงมือ พระบาทหมายถึงเท้า อันนี้ก็เป็นคำศัพท์หมวดต่างๆของร่างกายนะคะ อย่างเช่น พระกรรณก็คือหู พระปางคือแก้ม พระโอษฐ์คือปาก ฉลองพระองค์คือเสื้อนะคะ พระภูษาคือผ้านุ่ง พระหัตถ์ก็คือมือ มาดูคำนามราชาศัพท์ที่เป็นหมวดเครือญาติบ้างนะคะ อย่างเช่น พระชนกหมายถึงพ่อ พระชนนีหมายถึงแม่ พระโอรสหมายถึงลูกชาย พระธิดาหมายถึงลูกสาว พระอัยกาหมายถึงปู่หรือตา แล้วก็พระอัยกีหมายถึงย่าหรือยายค่ะ มาดูคำนามราชาศัพท์ที่เป็นหมวดข้าวของเครื่องใช้กันบ้าง คุณครูจะยกตัวอย่างเช่น ฉลองพระองค์หมายถึงเสื้อ พระสางหมายถึงหวี พระเขนยหมายถึงหมอน ผ่านไปแล้วเรื่องของคำนามราชาศัพท์ ทีนี้คุณครูมีเกมมาให้เด็กๆดู เป็นเกมจับคู่คำกับความหมาย คุณครูจะมีคำและความหมายมาให้ ให้เด็กๆช่วยกันจับคู่คำและความหมายให้ถูกต้องนะคะ มาแล้วค่ะ คำแรกพระนามหมายถึงอะไรคะ พระนามหมายถึง ชื่อนะคะ สอง พระชิวหาหมายถึง ลิ้น ฉลองพระบาท รองเท้า พระฉาย กระจกและพระอูก็คือเปลค่ะ ต่อไปเป็นคำสรรพนามที่เป็นราชาศัพท์หรือสรรพนามราชาศัพท์นะคะ ในที่นี้หมายถึงบุรุษสรรพนาม ซึ่งเป็นคำที่ใช้พูดติดต่อสื่อสารกัน ยกตัวอย่างเช่น ข้าพระพุทธเจ้า คำสามัญแทนคำสามัญก็คือคำว่าฉัน เป็นคำที่บุคคลธรรมดาพูดกับพระมหากษัตริย์ ซึ่งคำว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นสรรพนามบุรุษที่หนึ่งแทนตัวผู้พูดนั่นเองค่ะ ต่อไปคำที่สอง ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท คำสามัญก็คือคุณ เป็นคำที่บุคคลธรรมดาพูดกับพระมหากษัตริย์ ซึ่งคำว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเป็นคำสรรพนามบุรุษที่สองแทนตัวผู้ฟังนะคะ และก็คำที่สาม คำว่าพระองค์ หมายถึงเขา เป็นคำที่บุคคลธรรมดาพูดถึงพระมหากษัตริย์ ซึ่งคำว่าพระองค์เป็นสรรพนามบุรุษที่สามนั่นเองค่ะ คำกริยาที่เป็นคำราชาศัพท์หรือกริยาราชาศัพท์นะคะ อย่างเช่น เสวย หมายถึงกิน ประชวร หมายถึงป่วย บรรทม หมายถึงนอน ที่มาของคำราชาศัพท์เดิมนะเข้าใจว่าคำราชาศัพท์ในภาษาไทยได้รูปแบบมาจากภาษาเขมร แต่ที่จริงแล้วคำราชาศัพท์ส่วนใหญ่มาจากภาษาบาลี และภาษาสันสกฤต อาจมีภาษาเขมรอยู่บ้าง แต่ก็เป็นส่วนน้อยนะคะ การใช้คำราชาศัพท์มีอยู่สองลักษณะด้วยกันนะคะ ลักษณะแรกเลยคำราชาศัพท์ที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว อย่างเช่น เสวย ตรัส เสด็จ ลักษณะที่สองคือคำสามัญแต่ทำให้เป็นคำราชาศัพท์ โดยเติมคำบางคำ เช่นคำว่า พระราช พระ หรือทรงนำหน้า เช่นคำว่า พระราชดำรัส พระราชสาร พระหัตถ์ พระโอษฐ์ ทรงศึกษา ทรงงาน หลักเกณฑ์การใช้คำราชาศัพท์ การใช้คำว่าทรง เราจะไม่ใช้คำว่าทรงนำหน้าคำกริยาที่เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นคำว่าตรัส คำว่าโปรด คำว่าเสวย คำว่าเสด็จ คำพวกนี้เป็นคำราชาศัพท์อยู่แล้ว เราจะไม่ใช้คำว่าทรงนำหน้าค่ะ ต่อไปใช้ทรงนำหน้าคำกริยาที่เป็นคำสามัญอย่างเช่น ทรงยืน ทรงกราบ ใช้ทรงนำหน้าคำนามเพื่อใช้เป็นคำกริยาราชาศัพท์นะคะ อย่างเช่นคำว่าม้า ใช้คำว่าทรงนำหน้าคำว่าม้า ก็จะได้ความหมายว่าขี่ม้า หรือที่เรียกว่าทรงม้านั่นเองค่ะ สอง การใช้คำราชาศัพท์ คำบางคำมีลักษณะใกล้เคียงกัน ต้องใช้ให้ถูกต้องเมื่อกล่าวถึงพระมหากษัตริย์หรือพระราชินี อย่างเช่น พระมหากษัตริย์ เราจะใช้คำว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็พระราชินี เราจะใช้คำว่าสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม การใช้คำว่าพระบรม การใช้คำว่าพระบรมจะใช้นำหน้าเฉพาะคำราชาศัพท์สำเร็จสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้น อย่างเช่น พระบรมราชโองการ พระบรมราโชวาท มาลองเล่นเกมทายคำราชาศัพท์กันค่ะ คุณครูมีภาพมาให้เด็กๆทั้งหมด หก ภาพ เด็กๆลองทายสิคะ แต่ละภาพจะใช้คำราชาศัพท์คำว่าอะไรบ้าง คุณครูให้เวลา สามสิบ วินาที ให้เด็กๆลองคิดสิว่าภาพไหนควรใช้คำศัพท์คำว่าอะไร ได้หรือยังเอ่ย ต่อเวลาให้อีกนิดนึง โอเคค่ะ หมดเวลาเรามาดูเฉลยกันดีกว่า มาแล้ว ภาพแรกคำว่าเสวย ภาพที่สองบรรทม ภาพที่สามเสด็จพระราชดำเนิน ภาพที่สี่พระราชทาน หมายถึงให้นะคะ ภาพที่ห้าประทับ และก็ภาพที่หกทรงพระอักษร ต่อไปเป็นกิจกรรมทบทวนความรู้นะคะ เรามาดูกันว่าคำราชาศัพท์ศึกษาแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างนะคะ หนึ่งเลยคือใช้คำราชาศัพท์ได้ถูกต้องเหมาะสมกับระดับบุคคล สอง เข้าใจข้อความที่มีคำราชาศัพท์ได้ และ สาม รู้คำศัพท์กว้างขวางเป็นประโยชน์ต่อการอ่านวรรณคดีต่างๆ เรามาสรุปความรู้กันอีกรอบนะคะ คำราชาศัพท์คือคำที่ใช้สำหรับบุคคลตามระดับแบ่งทั้งหมดเป็น ห้า ระดับนั่นก็คือ หนึ่ง พระมหากษัตริย์ สอง พระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูง สาม พระภิกษุสงฆ์ สี่ ข้าราชการชั้นสูง และ ห้า สุภาพชนค่ะ คำราชาศัพท์จะแบ่งเป็นทั้งหมด สาม หมวดหรือ สาม ชนิดใหญ่ๆก็คือ คำนามที่เป็นราชาศัพท์ คำสรรพนามที่เป็นราชาศัพท์ และคำกริยาที่เป็นราชาศัพท์ค่ะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องของคำราชาศัพท์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำทั้งหมด สอง ชุดด้วยกันนะคะ ชุดแรกก็คือคำราชาศัพท์หมวดร่างกาย และชุดที่สองคือคำราชาศัพท์หมวดเครื่องใช้ ดูคำสั่งนะคะ ให้นักเรียนจับคู่คำสามัญกับคำราชาศัพท์ให้ถูกต้อง หลังจากที่นักเรียนคัดลอกใบงานลงในสมุดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นโยงเส้นด้วยปากกาแดงหรือสีแดงก็ได้นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆบางคำอาจไม่ได้อยู่ในตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างให้ดู แต่นักเรียนสามารถเปิดได้จากหนังสือหลักภาษาไทยที่คุณครูแจกไปแล้ว หรือค้นหาความหมายจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ หลังจากที่เราเรียนเรื่องของคำราชาศัพท์ แล้วก็ฟังเรื่องของการมอบหมายงานเรียบร้อยแล้ว อย่างที่คุณครูแจ้งไว้ต้นคลิปนะคะว่าจะมีเฉลยแบบทดสอบก่อนเรียนที่ให้เด็กๆทำตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หลายคนอ่านเรื่องและก็จำเรื่องได้แล้วแหละ เพราะเราอ่านครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ เรามาวิเคราะห์ว่าข้อไหนเป็นจริง ข้อไหนไม่เป็นจริงกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ข้อหนึ่งเลยนะคะ โคเป็นสัตว์กินหญ้าเป็นอาหาร ใช่หรือไม่ใช่คะ ใช่ ป่าไม้เป็นแหล่งอาศัยของสัตว์ป่าทั้งหลาย ใช่นะคะ การดำรงชีวิตของสัตว์ป่าและป่าไม้ไม่มีความสัมพันธ์ต่อกันก็ได้ อันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะทั้งป่าไม้เอง สัตว์ป่าเองก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน หรือที่เขาเรียกว่าระบบนิเวศนะคะ จากถ้อยความแม่โคเป็นสัตว์ที่ชอบกินสัตว์อื่นเป็นอาหาร ใช่หรือไม่ใช่คะ ไม่ใช่ ต่อไป คนสามารถนำโคและเสือมาฝึกเพื่อใช้งานได้ อันนี้ใช่นะคะ จะเห็นได้จากการนำโคมาฝึกเพื่อการเกษตร มาฝึกใช้งานเพื่อการเกษตร หรือแม้กระทั่งเสือเองเอามาฝึกโชว์นะคะ ในสวนสัตว์นะคะ หลายๆคนไปเที่ยวสวนสัตว์อาจจะเคยเห็นการโชว์ของเสือมาแล้ว เพราะฉะนั้นสัตว์สองชนิดนี้สามารถนำมาฝึกใช้งานได้ค่ะ ข้อหก คนที่มีความซื่อสัตย์จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข อันนี้ใช่แน่นอนค่ะ ข้อเจ็ด เสือแม่เสือไม่กินแม่โคเพราะแม่โคมีความซื่อสัตย์ อันนี้ถูกต้องค่ะ ข้อแปด ป่าไม้เป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่าและมนุษย์ อันนี้ถูกต้องมากๆเลยนะคะ ข้อเก้า การจับสัตว์ป่ามาเลี้ยงไว้ที่บ้านเป็นการอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า ไม่ใช่อย่างแน่นอน การที่เอาสัตว์ป่าออกมาเลี้ยงที่บ้านหรือในที่ชุมชน ไม่ใช่การอนุรักษ์สัตว์ป่าแต่อย่างใดนะคะ และข้อสิบ ลูกโคพูดจาใช้เล่ห์เหลี่ยมไม่ให้เสือกินตนกับแม่ อันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะสิ่งที่ลูกโคพูดไป พูดจากความจริงใจ ความซื่อตรง และก็ความกตัญญูที่มีต่อแม่ ก็เลยทำให้เสือเห็นใจ แม่โคกับลูกโคนะคะ เป็นไงบ้างคะ ใครถูกหมดบ้างเอ่ย ปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ แบบทดสอบก่อนเรียนข้อที่สามนี้ เป็นการฝึกทักษะการอ่านของนักเรียน รวมถึงการฝึกวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือความเป็นไปได้ของข้อความนะคะ หวังว่าเด็กๆจะเอาทักษะการฝึกวิเคราะห์นี้ไปใช้ในการอ่านหรือการเรียนในรายวิชาอื่นๆนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ